ฝีนี่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่ต่อดอยทุน นะมันจะมีทั่วไป ในโลกก็ไปด้วยอาคาหรือด้วยปุยด้วย อันนี้ในโลกเข้าไป ว่านี่เรากาแฟนี่ทุแท้ฝีบอกหมูเผา หมูเผา ลีซอมูเซอร์ บอกว่ากาแฟนี่มันก็ปลูกกาแฟมันก็ได้เงิน ประกอบกีกับทั่วโลกด้วย แล้วก็หมูลีซอมูเซอร์หยุดทั้งหมดเลยก็เอากาแฟปลูกขั้นแรกเนี่ยผมไม่สนใจผมไม่รู้ ในหลวงพูดยังไงว่าเดิมมันยังอันนี้ฐานนี้มันจะได้หรือว่าไม่ได้ ในหลวงบอกว่าได้
กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมกันทั่วโลก ในประเทศไทยเองก็ขึ้นชื่อว่ามีร้านกาแฟคุณภาพจำนวนมาก รวมทั้งมีแหล่งปลูกกาแฟที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
คนไทยเมื่อก่อนไม่รู้จักกินกาแฟ แต่ว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยเหมือนฝรั่งเลย แล้วก็ทีนี้กินกาแฟเหมือนคนต่างชาติเลย
เรื่องตลาดเนี่ยโอกาสทางตลาดของเรายังมีเยอะมากนะเยอะมากเพราะว่าเราขณะปัจจุบันนี้เราปลูกกาแฟได้ประมาณ 9,000 ตัน นะ 9,000 ตันอาราบิก้าโรบัสต้าเราได้ประมาณ 30,000 กว่าตันนะก็ถือว่าทั้งหมดประมาณ 40,000 ตันนะในภาพกาแฟประเทศไทยนะ
<laughs>
มาจากภาคใต้นะประมาณสัก 30,000 ตันของเราก็ประมาณสัก 9,000 ตันอย่างนี้เป็นต้น ความต้องการในประเทศเนี่ยขณะนี้ปัจจุบันเนี่ย มันประมาณอาราบิก้าเองเนี่ยมีความต้องการมากกว่า 20,000 ตัน แล้วก็โรบัสต้าอีกนะฮะเพราะฉะนั้น โอกาสที่เราจะใช้ในประเทศเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แล้วก็มันมีโอกาสทำให้กาแฟในอาเซียนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยด้วยเพราะว่าเมื่อเปิด ชายแดนเมื่อเปิดการเป็นอาเซียนเนี่ยกาแฟที่จะนำเข้ามาเนี่ย ตราภาษีอะไรก็แล้วแต่โควต้าก็ตามเนี่ยมันก็จะถูกปรับถูกลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยกาแฟดิบมันก็ภาษีแค่ 5% เองนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เรายังมีโอกาสอยู่ทีนี้ โอกาสอันนี้เราจะทำได้มากน้อยขนาดไหน
กว่าที่กาแฟจะเป็นพืชที่สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชาวเขาในทุกวันนี้ นับจากจุดเริ่มต้นนั้นใช้ระยะเวลายาวหลายสิบปี
คืออันนี้ต้องย้อนกลับไป ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ ว่าตอนที่อันนี้ผมต้องเรียกว่าผมรับรู้คือไม่ได้รับพระราชดำริโดยตรงจากพระองค์ท่านแต่ว่ารับรู้จากหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีนะครับที่มาเล่าประทานให้พวกเราฟังนะครับว่า เมื่อปี 2512 นี่เมื่อพระราชทานโครงการหลวงมาเนี่ยแนวทางในการพัฒนาที่สูงก็เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหา พืชเสพติดฝิ่นก็ดีปัญหาการทำลายสิ่งแวดล้อมการทำไร่เลื่อนลอยก็ดีการทำการเกษตรที่ไม่ถูกวิธีก็ดีเนี่ย ทำให้เกิดสภาวะของการพัฒนาขึ้นมา ก็มีแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะใช้การพัฒนาเนี่ยเข้าไปเพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้านบนดอย แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะซึ่งถือว่าเป็นพระราชดำริที่เราคิดว่า มีความสำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่มากตรงนี้นะครับ
ความคิดเรื่องการมองการไกลนะครับคงไม่ใช่ใช้คำว่าวิสัยทัศน์แต่การมองการไกลที่ ผมคิดว่าพระองค์ท่านสิ่งแรกเลยก็คือเป็นการศึกษาค้นคว้า นะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ไว้ค่อนข้าง ไกลพอสมควรไม่ใช่ไกลแบบสั้นๆไกลมากนะครับ พระองค์ท่านเห็นความสำคัญ หรือเห็นปัญหาของการปลูกพืชเสพติด อันนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็หาวิธีการแก้โดยที่ ทุกคนไม่เดือดร้อน โดยใช้กุศโลบายอะไรบางอย่างที่การหาพืชเมืองหนาวมาปลูกในประเทศร้อนนี่ก็ค่อนข้างยาก วิชาการหรือองค์ความรู้เราไม่มีเลย
พอถึงตอนกาแฟเนี่ยท่านพีเสด็จเนี่ยท่านก็ไป พากลับบังคมทูลว่ามีกาแฟที่สามารถจะเป็นพืชหนึ่งนะครับซึ่งก็ท่านก็ได้พบกับทางผู้เชี่ยวชาญจากออสเตรเลียก็แนะนำว่าน่าจะไปได้นะกาแฟเพราะมันมีระดับความสูงด้วยอะไรด้วย นะครับท่านก็ไปกราบบังคมทูลแล้วก็พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งว่าถ้ากาแฟมีความเป็นไปได้เนี่ยก็น่าจะวิจัยศึกษา นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากในการที่จะทำเพราะว่าทรงมีแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบนดอยบนเขาว่าเราทำงานบนพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยพืชต่างๆนั้นก็เป็นพืชที่มาจากเมืองหนาวบ้างมาจากเขตอบอุ่นที่ไม่ใช่เขตร้อนอย่างบ้านเราเนี่ยเราควรจะมีการศึกษาวิจัยนะฮะก็หลังจากนั้นมาเราก็มาทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์เข้ามาจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ นับแต่ปี 2513 นะครับเมื่อมีการนำกาแฟเข้ามาเพื่อทดลองทดสอบการปลูกตามจุดต่างๆมีอยู่ 4-5 แห่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่ช้างเคี่ยนเพื่อจะทดสอบทดลองวิจัยแล้วก็ไปที่ อำเภอจอมทองบ้านหนองหล่มนะครับเขตของอินทนนท์ไปที่ขุนวางนะครับไปที่บ้านแม่โถ อำเภอฮอดนะครับไปที่บ้านดอย30,000นะครับ จังหวัดอำเภอเวียงแหงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละนะฮะ เป็นจุดที่ลงไปทดสอบการปลูกนะครับ ที่สำคัญก็คือเริ่มแรกก็คือแนวที่พระราชทานแนวพระราชดำริเราทดลองสิศึกษาวิจัย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากจนถึงเดี๋ยวนี้โครงการหลวงก็ยังทำการวิจัยติดตามสถานการณ์อยู่เพราะการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่สอง ทรง ให้ความสนใจเรื่องของกาแฟ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทุกแห่งที่สี่แห่งที่กล่าวเนี่ย เสด็จประพาสไปยังที่แปลงปลูกของกาแฟซึ่งเป็นภาพก็เลยบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์หรือตำนานก็ว่าได้นะ บางแห่งนั้นน่ะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมาก ทรงพระดำเนินทางเท้านะโดยพระบาทเสด็จพระดำเนินโดยพระบาทไปยังแปลงกาแฟของชาวบ้าน
ลุงพโยตาโร อดีตผู้ใหญ่บ้านหนองหล่ม สถานีวิจัยโครงการหลวงอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เล่าว่า เมื่อปี 2517 ตอนนั้นลุงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่พูดภาษาไทยได้ดี จึงได้มีโอกาสรับเสด็จและเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิด
ท่านเนี่ยเสด็จมาเนี่ยตอนนั้นผมอายุประมาณสัก8-9 ปีเนาะ แล้วก็ลุงพโยเนี่ยอายุประมาณ35 ปี แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่พูดภาษาไทยไม่เป็นเลย แล้วก็แกมาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไปตลาดในหลวงแล้วก็จะเข้าคุยในหลวงนี่พูดภาษาไทยไม่ได้ เวลานี่ละเราก็พูดภาษาไทยก็พอฟังได้ ก็ ผมว่าไม่ไป มีรู้อ้ายอีกคนหนึ่ง บอกว่าหลานนั้นเราไป ไม่มีใครไปนี่พอเจอ เวลาตลาดในหลวงไม่มีใครคุยในหลวงนี่ผมจะทำยังไง ขณะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ อาจารย์โครงการ ที่อาจารย์ที่เดินตามในหลวงนะ อาจารย์พีก็อาจารย์ กุศลก็ อาจารย์ นี่ที่เราคุยที่เรารู้จัก บอกว่าในหลวงเข้ามาเนี่ย น่าจะไปพูดไปคุยกัน ก็ไม่มีใครก็ผมก็จะไป เปล่ามันต้องไปเลย ไป นายหลวงบอกว่ามีกาแฟมีหรือ เขาว่ามีไม่กี่โต๊ะเพราะว่าไม่กี่โต๊ะก็ได้ก็จะไปดู มันอย่างนี้แล้วก็ถวายแม่มาสักประมาณกิโลหนึ่ง ขั้นแรกที่ในหลวงมานี่หมู่เจ้าพี่ดีพามา แล้วที่สองกับผม แล้วก็ในหลวงก็เดินลงมาโจ แล้วก็เดินมา อันนี้ เดินด้วยกันนี่ สาลูนี่ แล้วก็ไม่ได้ในหลวงก็ รูปสักกิโลสักที่มาแล้วก็ไม่มาผ่าที่ มันจะมาดูกาแฟอยู่ที่อากาศน้อย อากาศน้อยที่ผ่าอากาศน้อยนั่นนะ แล้วก็ บอกว่า มาคุยกับหมู่เจ้าแล้ว บอกว่าผู้นี้ ไปผ่ากันน้อยแล้วก็จะพาจะเดินสา ดอยนะแล้วก็ เจอทับฝาด เมื่อก่อนมันจะมีบ้านหมู่บ้านนี่บ้านทับฝาด เดิน มาหู2-3 กิโลผู้ในหลวงมา ในหลวงนี่เดินมานี่เก่ง บอกว่าที่เดินนี่เมื่อ2-3 กิโลจะ เดิน แม่พระโลราชินี แม่พระโลราชินีเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้วก็บอกว่าตาไม่ตาให้ ตาไม่ตา
ลุงพโยเล่าต่อว่าเมื่อนำเมล็ดกาแฟถวายส่งทอดพระเนตรเห็นว่าเมล็ดกาแฟมีความสมบูรณ์ดีและปลูกในพื้นที่ได้จึงมีรับสั่งให้ส่งเสริมการปลูกกาแฟโดยใช้เมล็ดที่ลุงนำมาถวายนั้นกลับคืนให้ชาวบ้านนำไปปลูกต่อ ต่อมาโครงการหลวงจึงได้เข้ามาส่งเสริมการปลูกกาแฟและนำวิธีการดูแลรักษาและเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม
หม่อมเจ้าภีศเดชได้นำเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประพาสโดยพระบาทเนี่ย ไปไกล นะครับ ก็ เพียงแต่ว่าไปดูกาแฟเพียงไม่กี่ต้น นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีพระราชทานพระราชดำรัสในการ ประชุมที่กรุงเทพว่าที่ทรง เสด็จพระดำเนินไปทอดพระเนตรกาแฟ ไม่ใช่กาแฟไม่กี่ต้นแต่เป็นแปลงกาแฟที่ชาวบ้านปลูกทำให้กาแฟของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านมีความมั่นใจว่าจะสามารถปลูกกาแฟได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจว่า ต้องบอกว่าเมื่อพูดถึงตรงนี้พวกเราชาวกาแฟมักจะ ตื่นเขาเรียกว่าตื้นตันใจนะว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากว่า โอ้แปลงกาแฟอยู่ห่างไกลนะ ทรงมี พระราชฤทัยเนี่ย ใส่พระทัยเสด็จไปเยี่ยม แล้วเราเป็นคนธรรมดาเราทำงานบนดอยเนี่ยทำไมแปลงกาแฟซึ่งอยู่ไกลๆเราไปไม่ได้เราต้องบุกเข้าไปเพื่อจะแก้ไขปัญหากับของชาวบ้านให้สามารถปลูกกาแฟได้แล้วเราก็พัฒนาการตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งตั้งแต่เรื่องการวิจัยแล้วก็เสด็จพระดำเนิน โดยพระบาทไปทอดพระเนตรแล้วก็บอกว่าไม่ใช่กาแฟไม่กี่ต้น แต่เป็นกาแฟที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ย เห็นว่ามีความสำคัญที่สามารถจะปลูกได้บนที่สูง
แม้แต่เราอยู่บนดอยภูเขาก็มา ตั้งใจมาจุดถือเลยจุดมือแล้วก็ไป แผนที่นี้จะถือว่าไม่ได้ไม่ต้อง เดินเดินด้วยกันแล้วก็พูด โอ้คิดในหลวงนี่ดีไม่ดีนี่พูดเดินด้วยกันอันนี้มันโล่ง แล้วมาตลา ว่าสบายดีไหมมีกระแสไทยทุกครั้ง ผมก็ถือในหลวง ก็ถือในหลวงร้องไห้ พระผู้ไป โอ้ จะ คือถือพวกมันทำพวกเราทางงานเยอะทางงาน มันก็ทางงานรับว่าทางงานน้ำคิดถึงในหลวงทางงานมาก
แล้วก็ต้นนี้เนี่ยคุณลุงพโยเนี่ยเป็นคนที่ทรงโปรดมากแล้วก็ รักต้นกาแฟให้กับในหลวงมากที่สุด ทำแค่เลยนะแล้วหน้าดู รูปในหลวงนะอันนี้คุณลุงพโย ทุกวันนี้ผมเห็นแล้วผมภูมิใจมากไงภูมิใจกับ คุณลุงเขามากว่า แก ใจเนี่ยอยู่กับในหลวงเสมอ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า แต่ก่อนเขาปลูกฝิ่นเราไปพูดจาชี้แจงชักชวนให้เขามาลองปลูกกาแฟแทน กะเหรี่ยงไม่เคยปลูกกาแฟมาก่อน ยังดีที่กาแฟไม่ตายเสียหมดแต่ยังเหลืออยู่หนึ่งต้นนั้นต้องถือว่าเป็นความก้าวหน้าสำหรับกะเหรี่ยงจึงต้องเสด็จไปทอดพระเนตรจะได้แนะนำเขาต่อไปว่าทำอย่างไรกาแฟจึงจะเหลืออยู่มากกว่าหนึ่งต้น
กาแฟนี่ตอนด้วยตรงโน้นนี่หนาวบอกว่านี่ในหลวงบอกว่าหนาว หนาวแล้วก็ ปลูกกาแฟนี่ทุกแทฟรีฟรีก็เยอะ ผมก็บอกว่าใช่ฟรีตอนด้วยตรงโน้นนี่ติดดอยติดด้วย
ทีนี้การปลูกฝิ่นเนี่ยมาเพิ่มมันบูมมาที่นี่ประมาณ20 กว่าปี20 กว่าปีเนี่ยไม่ว่าคนไทยคนเหนือคนใต้เนี่ยมาอยู่ที่นี่บางคนเนี่ยหิ้วเงินมันเป็นไปห่อเลยนะแล้วมันทิ้งที่นี่นะบางคนนี่กลับไม่ได้บางคนตายคันที่นี่เลย เพราะว่ากินฝิ่นแล้วก็ใช้เงินหมด แล้วก็ทีนี้ชั่วหลามันเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมาดูโอ้ไม่ใช่แล้วพระองค์ท่านจะให้คนทุกคนเนี่ย เลิกฝิ่นได้ไหมเลิกปลูกฝิ่นได้ไหม ดอยหัวโล้นเนี่ยเลิกได้ไหม ทำอาชีพอื่นแต่ว่าพระองค์ท่านมองเห็นแก่นต้นกาแฟ ต้นแรก ทำไมมาปลูกได้นะไม่ยากนะพระองค์ท่านอันนี้พระองค์ท่านเป็นคนทรงเห็น
ที่อินทนนท์เนี่ย มีการเอากาแฟมาให้ชาวบ้านลองปลูกก่อน เพราะที่นี่คือเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติที่ต้องดูแลเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ได้เอาพืชผักเป็นตัวหลัก ไม่ได้เอาอะไรใช่ไหมแต่ต้นกาแฟเนี่ยกาแฟสามารถไปปลูกภายใต้ร่มไม้ ภายใต้สภาพป่า ซึ่งกาแฟเป็นพืชอายุยืน ถ้าเราปลูกหนึ่งครั้งใช่ไหมครับแล้วปลูกภายใต้สภาพแวดล้อมที่ต้องมีต้นไม้มีอะไรเนี่ยอันนี้คือการรักษา สภาพแวดล้อมที่สำคัญ แล้วก็สอนให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน
กาแฟนี่ ในหลวงขี้ยานะในหลวงพูดยานะมันก็ทุเทฟีได้ จริงๆ ฝีนี่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่ต่อดอยทุน นะมันจะมีทั่วไป ในหลวงก็ไปด้วยอาคาหรือด้วยปุ๋ยด้วย อันนี้ในหลวงเข้าไป แต่ว่านี่เรากาแฟนี่ทุเทฟีบอกหมูเผา โมเผา ลีซอมูเซอร์ แล้วก็หมูลีซอมูเซอร์หยุดทั้งหมดเลยก็เอากาแฟปลูก แล้วก็ในหลวงก็ช่วยทุนโอตาไฟฟ้าอะไร มันก็ได้เลยนะ ไม่ในหลวงพูดอย่างนี้แล้วก็ คิดว่า ป่าก็อยู่ได้ ผู้อยู่ที่ลาในหลวงนี้ป่าก็อยู่ได้ในหลวงนี้แกป่าให้นี่ เย่เป็ด เลยไม่เดือดร้อนกับใครเลย
ก็คือตอนนี้จากผลงานวิชาการ นะครับจากที่เราปลูกกาแฟในช่วงแรก เนี่ยเราก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกในพื้นที่ที่ไม่มีไม้ร่มเงา ผลผลิตที่ออกมาก็คุณภาพได้ระดับหนึ่งแต่ว่าแทนที่อายุยืน ต้นกาแฟกลายเป็นระยะสั้นตอนหลังก็มีการศึกษาว่าต้องปลูกภายใต้ร่มเงาต้นไม้ ก็มีการไปส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก ในพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้เรียนอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เราก็ไปปลูกไม้ร่มเงาขึ้น ไปสร้างไม้ร่มเงาขึ้นโดยใช้ไม้ที่อยู่ในพื้นที่ ที่มีการคัดเลือกออกมาแล้วก็มีปลูกพืชแซมก็คือเป็นการฟื้นฟูสภาพ ธรรมชาตินะครับธรรมะป่าธรรมชาติขึ้นมาโดยที่ใช้กาแฟเป็นตัวพืชรายได้ของเขา
ตอนที่ผมได้รับมอบหมายให้ไปดูเรื่องการวิจัยและพัฒนากาแฟโครงการหลวงนะฮะก็เข้าไปดูว่าแล้วถ้าเราทำครบวงจรมาจนถึงกาแฟที่เราเรียกว่ากาแฟกะลาเนี่ยก่อนที่จะเป็นเมล็ดกาแฟที่จะส่งให้ผู้คั่วเอาไปคั่วไปผลิตเนี่ยนะฮะก็หมายถึงว่าเราไปถึงตลาดเนี่ย มันก็ทำไปขั้นหนึ่งนะฮะในการที่จะทำได้แต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันเป็นกาแฟโครงการหลวงแล้วสำเร็จรูปเนี่ยเราน่าจะต้องพัฒนาไปสู่ ผลผลิตที่สามารถเอาไปชงดื่มได้ กาแฟโครงการหลวงจะเป็นระบบเกษตรป่าไม้นะเพราะเราก็ยังยึดถือ แนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องไม้3อย่างประโยชน์4อย่างอยู่นะครับ เราก็มาถึงเรื่องของการเมื่อได้ผลผลิตมาเนี่ย แล้วเราจะช่วยชาวบ้านยังไงในเรื่องของการตลาดนะเราก็มีฝ่ายตลาดในการที่จะดำเนินการ กาแฟ ระดับกาแฟเขาเรียกว่ากาแฟดิบก็แล้วกันกาแฟดิบส่วนหนึ่งแล้วก็มาทำต่อในกาแฟคั่วอีกส่วนหนึ่งนะฮะเราก็ได้ขออนุมัติในการจัดตั้ง โรงคั่วแล้วก็ทำเป็นกาแฟโครงการหลวงขึ้นมา ก็เรียกว่า Royal Project Coffee นะฮะซึ่งก็จะเป็นกาแฟที่ทำได้ครบวงจร ปัจจุบันนี้กาแฟของโครงการหลวงหรือกาแฟที่เราพัฒนากันในภาพรวมนี่นะฮะเราเน้นถึงคุณภาพ เราจะต้องทำกาแฟของเราให้เป็นกาแฟคุณภาพพิเศษ ก็คือเป็นกาแฟที่สามารถจะอยู่ในระดับเขาเรียกว่า High End หรือว่าระดับคุณภาพสูงที่จะขายได้ราคาแพงคือมีมูลค่าเพิ่มได้ นะครับ
ในช่วงเวลาหลายสิบปี กว่าจะทำให้กาแฟเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรบนที่สูงอย่างมั่นคง ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยปัจจัยหลาย ๆ ด้านเกื้อหนุนกัน แต่กำลังสำคัญและผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกัน ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ท่านรอคอยมาหลายสิบปีกว่าจะให้เกิดผล นะครับแต่พอเกิดผลในอย่างนี้มันเกิดผลระยะยาวที่เกิดขึ้น หลาย หลายเจเนอเรชันในอนาคตที่จะได้คงไม่ได้บอกว่า สั้นๆนะครับโครงการหลวง 48 ปีแต่ยอมลงทุนที่ท่านรับสั่งขาดทุนคือกำไร ขาดทุนเมื่อสมัยก่อนในการลงทุนแต่กำไรในอนาคต มันคงวัดไม่ได้ว่าท่านมีวิสัยทัศน์ยังไง นะครับซึ่งเราก็คงไม่อาจใช่ไหมครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้ปฏิบัติงาน นะครับคงอาจจะเป็นผู้ปฏิบัติงานหรือเป็นผู้ที่จะทำให้งานของพระองค์ท่านออกมาเป็นผลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เรามีความสุขในการทำ ข้อแรกนะครับในความสุขที่จากแต่เดิมที่เราเจอชาวบ้าน มีความยากจนแต่ในช่วงของเดือน ในช่วงฝนเนี่ยชาวบ้านจะไม่มีข้าวกิน แต่การบอกเล่าของชาวบ้านที่เป็นชาวเขาเนี่ยข้าวไม่มีกินต้องไปกินเผือกกินข้าวโพด แต่ตอนนี้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีข้าวกิน มีที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างมั่นคง นะครับคือปัจจัย4เนี่ยในการดำรงชีวิตของชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างมั่นคง นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือชาวบ้านตอบเราว่าสิ่งที่เขาอยู่ได้เพราะพระองค์ท่าน แต่เขาจะดูแล รอบๆบ้านเขายังไง อันนี้คือมันอาจจะเป็นผลสำเร็จที่ไม่ได้ออกมาเป็นผลผลิตผักผลผลิตดอกไม้หรือผลผลิตไม้ผลแต่เป็นผลผลิตที่เป็นความเป็นอยู่ ของราษฎร
ชีวิตของผมเองนะผมไม่ได้คิดอะไรมากมายที่ว่ามันเหลือเฟือหรือว่าผมคิดว่า ขอให้ผมอยู่ได้ พระองค์ท่านเคย บอกไว้ว่า กินกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินถ้าอยู่เพื่อกินนี่ปากไม่เหลือ แต่กินเพื่ออยู่เนี่ยปากถึงจะเหลือครับ
แล้วสิ่งที่พระองค์ท่านสอนเนี่ยไม่ได้สอนให้ชาวเขาร่ำรวย สอนให้พออยู่พอกิน บางกลุ่ม มีพื้นที่สำหรับการปลูกพืชเป็นอาหารก็คือทำนา มีพืชเป็นรายได้ก็คือพืชที่รับการส่งเสริมจากโครงการหลวง แล้วก็ไปดูแลสิ่งทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่เขาต้องใช้เรื่องน้ำเรื่องดิน
บนเส้นทางการต่อสู้ชีวิตของคนบนดอย เดินไปพร้อมๆกับการก้าวพลาด ล้มแล้วลุกขึ้นก้าวต่อไป ไม่ต่างกับชีวิตคนพื้นราบ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าก้าวที่เดินตามรอยปณิธานนั้น ได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตที่พอเพียงของพวกเขาได้อย่างยั่งยืน
แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมรู้ว่า พอสกวที่ไหนหรือว่าพอเพียงพอเพียง พอเพียงเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อก่อนพอเพียงนี่ ไม่ว่าโคโจไม่ว่าโคลอยไม่ก็ ทุกคนเราทำงาน มันก็อยู่ได้ มีงาทามี กี มีใช้ ก็เฉลียวคิดมา
ทุกวันนี้สิ่งที่ผมคิด แล้วก็เข้าใจแล้วก็ใช้ในการทำงานก็สิ่งที่ท่านรับสั่งเรื่องของการเข้าใจ เข้าถึงแล้วก็พัฒนา เพราะผมถือว่า3เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่พระองค์ท่านใช้ชีวิตของพระองค์ท่าน ตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่าน ทำให้พวกเราเห็นว่าเข้าถึงก็คือท่านต้องไปเข้าถึงท่านเสด็จไปเยี่ยมไปทอดพระเนตร ไปทุกที่ที่เป็นที่ที่พระองค์ท่านเข้าไปทำงาน นั่นคือเข้าถึงไม่ใช่ เรียกมาให้เขามาหาท่านพระองค์ท่านไป เข้าใจพอเข้าถึงพระท่านก็เข้าใจว่า มันเป็นยังไง ในสภาพของบริบทที่ต่างกัน แล้วก็พัฒนาก็คือทำงาน อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ทุกคนน่าจะมองแล้วก็คิด
เมล็ดกาแฟและต้นกาแฟบนดอยอินทนนท์ไม่กี่ต้น ได้ขยายพันธุ์ไปสู่พื้นที่อื่นๆอย่างกว้างขวาง เป็นทั้งเมล็ดพันธุ์กาแฟและเมล็ดพันธุ์ความคิดให้กับผู้คนได้ศึกษาและสืบทอดต่อไป